เมื่อต้องการใช้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าด่วน มาที่ ElectroMer ได้เลย เพราะที่ ElectroMer มีแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าพร้อมจะส่งมากที่สุดในไทย ทนแรงดันไฟฟ้าสูงตามมาตรฐาน IEC มีครบทุกคลาส ทุกความหนา มีทั้งรุ่นผิวเรียบ มีลายกันลื่น UL กันลามไฟ และรุ่น AirTech มั่นใจปลอดภัยต่อการใช้งานมากที่สุด มีใบเซอร์รับรอง Test Report COA และคู่มือผลิตภัณฑ์ จำหน่ายมายาวนานกว่า 15 ปี พร้อมจะส่งให้คุณทันที จะส่งฟรีทั่วประเทศ และที่สำคัญมีการรับประกันสินค้า ต้องการใช้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าด่วน รีบติดต่อหา ElectroMer ได้ทันที ผ่านช่องทาง Line Official Account @PTIRUBBER หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่ดีที่สุดของคุณจากแบรนด์ ElectroMer